เมื่อดูอยู่เฝ้าดูอยู่คุณย่อมเห็นว่าลมหายใจไม่เที่ยงมันไม่ใช่เรานะมันมาคนละชุดมันมาเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายนี้ไว้เท่านั้นเอง และคราวนี้ลองดูนะครับ ในอาการที่ร่างกายแล้วก็จิตใจถูกทรงอยู่ด้วยความรู้สึกที่สบายมีสติรู้เห็นลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนี้นะถ้าสำรวจเข้าไปคุณจะรู้สึก ว่าความคิดของเราเนี่ยมันจะเป็นไปในทางดี มันจะเป็นไปในทางสว่างมันจะเป็นไปในทางที่คลี่คลายออกไปนะมันไม่เป็นอาการที่ขมวดแน่นเข้ามาลักษณะอย่างนี้ถามว่ามันสอดคล้องกับอาการเบียดเบียนหรือว่าสอดคล้องกับอาการให้อภัยมันจะตอบตัวเองได้ทันทีว่าจิตแบบนี้สอดคล้องกับอาการให้อภัยไม่สอดคล้องกับการคิดเบียดเบียนกัน ในขณะนี้คุณนั่งอยู่ในห้องนี้ร่วมกับคนอีกเป็นร้อยคนใจของคุณจะไม่เกิดความรู้สึกขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวว่าอยากเบียดเบียนใคร ไม่เกิดความรู้สึกขึ้นมาแต่แม้แต่นิดเดียวว่ากระทั่งอยากจะหมั่นไส้ใครหรือว่าคาใจกับใครอยู่ มันมีแต่อาการอยากจะปล่อยไป มันมีแต่อาการอยากจะให้อภัย มีแต่อาการคิดอยากไม่เบียดเบียน ตัวความไม่อยากเบียดเบียนนี่แหละตัวนั้นแหละที่เป็นกระแสความรู้สึกเยือกเย็นนะทันทีที่คิดแบบนี้จริงๆออกมาจากใจจริงๆมันมีความเยือกเย็นออกมามันมีความนุ่มนวลออกมา มันมีความรู้สึกถึงเขตความปลอดภัย ที่กระจายออกมาจากศูนย์กลางความคิดไม่อยากเบียดเบียนนั่นแหละนี่แหละที่เรียกว่ากระแสเมตตา มันไม่ต้องท่องสัพเพสัตตาอะไรทั้งสิ้น แต่ออกมาจากความใจเอ่อความจริงใจหรือว่าใจจริงๆที่ไม่คิด จะไปเบียดเบียนใครกันนะครับ ลักษณะแบบนี้ถ้าหากว่า คุณนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่เป็นอริเป็นศัตรูเป็นเป็นคนที่ทำความไม่พอใจให้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคุณจะรู้สึกได้ว่า มันพร้อมจะให้อภัย มันพร้อมที่จะยกโทษให้ มันเหมือนกับกลุ่มน้ำที่คุณสร้างขึ้นมา ทำความชุ่มเย็นให้กับจิตใจตัวเองแล้วเนี่ยมันก็ไม่อยากจะให้เกิดความร้อนไม่อยากให้เกิดความระคาย ลักษณะของกระแสความเมตตาแบบนี้นะถ้าหากว่าคุณเอาไปเจริญเอาไปทำให้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้ว มันจะไม่เป็นที่ตั้งของความโกรธลืมตาขึ้นนะครับเดี๋ยวบางคนจะ ไปไกลเกินเมตตาไปนิดนึงนะ ให้ให้ลืมตาขึ้นมาพักก่อนผมอธิบายให้ฟังนะลักษณะของใจที่มันมีเมตตามีความนุ่มนวล มีความรู้สึกไม่อยากเบียดเบียนกันเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมันเป็นเสบียงที่เตรียมง่ายหมายความว่ายังไงเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีมันเข้าไปอยู่ในใจคุณจริงๆแล้ว สภาวะของจิตคุณเปรียบเสมือนสิ่งที่มีเสบียงไว้เลี้ยงตัวแล้ว หมายความว่า ถ้าต้องตายไปเดี๋ยวนี้เลยสมมุตินะพุทธศาสนาชอบให้สมมุติว่าถ้าต้องตายไปเดี๋ยวนี้เราจะไปดีหรือไปร้ายมันวัดกันจากความสว่างหรือความมืดทางใจนั่นแหละถามตัวเองว่าความโล่งความสว่างความไม่อยากเบียดเบียนเนี่ยมันสอดคล้องกับอะไรระหว่างความสว่างกับความมืดคุณจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับความสว่าง รู้สึกสบายรู้สึกโล่งนั่นแหละมันก็เหมาะกับที่ที่โล่งสบายแล้วก็สว่างเหมือนกัน จิตเป็นยังไงมันก็ชี้ได้ว่าภพข้างหน้าหรือว่าภาวะข้างหน้าหลังจากความตายมันมันจะมีภาวะที่สมควรอันใดมาสอดรับกันมารองรับกันนะ ตรงนี้แหละ คำว่าเสบียงที่เตรียมง่ายคือมันเข้าไปอยู่ในใจคุณแล้วถ้าต้องตายเดี๋ยวนี้คุณไปดีแน่นอนสบายแน่นอนพระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกของการเบียดเบียนกันคือโลกที่มันเต็มไปด้วยความโหดร้ายเต็มไปด้วยความทารุณเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ขอให้เรามีแก่ใจคิดออกจากโลกของความกระทบกระทั่งโลกของความเบียดเบียนกันซะเถอะแล้วมันจะพบภาวะอะไรแบบนี้ที่มันมีความรู้สึกสบายที่มันมีความรู้สึกนิ่งๆที่มันมีความรู้สึกโล่งแล้วก็ว่างๆอยู่นะไม่มีการมากระทบกระทั่งกันให้เกิดความระคาย ขั้นถัดมานะครับเพื่อที่จะขอขออีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นวิธีทำสมาธิอีกแบบหนึ่ง มันเป็นวิธีที่จะตั้งจิตไว้ในอีกทิศทางหนึ่งนะสอดคล้องกันกับกระแสเมตตานั่นแหละแต่มันจะเป็นไปในแบบที่คุณมีแก่ใจอยากช่วยอยากสงเคราะห์คนอื่นด้วย ไม่ใช่เอาแต่คิดว่าไม่ต้องเบียดเบียนกันแล้วก็สบายแล้วนะแต่มีแก่ใจที่จะอยากช่วยอยากจะให้ความช่วยเหลืออยากจะให้ความกรุณา กับคนอื่นนะครับ เริ่มต้นขึ้นมามันก็ตั้งควรจะตั้งต้นขึ้นมาด้วยกระแสของสมาธินั่นแหละเพราะว่ากระแสของสมาธิเนี่ยนะจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกขึ้นมาจริงจัง ว่าไอเนี่ยกระแสความกรุณาหน้าตามันเป็นแบบนี้รู้สึกกันอย่างนี้มีรสมีรสอันน่าติดใจมีรสอันน่าชอบใจแบบนี้นะแล้วถ้าหากว่าเป็นกระแสกรุณานะคิดอยากช่วยคนอื่นมันมีรสชาติอีกแบบหนึ่งมันมีน้ำหนักมีความเข้มข้นของความสุขที่เพิ่มขึ้นขึ้นมานะ การที่คุณมีสมาธิเป็นพื้นฐานเป็นพื้นรองรับเนี่ยจะทำให้เกิดความสัมผัสกับรสชาติของความสุขแบบนั้นอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่วอกแวกไม่เกิดความรู้สึกว่านี่เป็นแค่อุปทานแต่นี่เป็นของจริง และยิ่งของจริงอย่างนี้เกิดขึ้นในใจคุณบ่อยขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นเท่านั้น จากเดิมที่มันมีความกระสับกระส่ายจากเดิมที่มันมีความอยากจะแก้แก้แค้นเอาคืนกันหรือว่ามีความคิดอยากจะเอาเปรียบอยากจะเอาเข้าตัวมันกลายเป็นมีความคิดอยากจะให้มีความคิดอยากที่จะช่วยเหลือนะคนที่เขามาขอความช่วยเหลือ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครไม่รู้รสชาติของมันอย่างคงเส้นคงวาแล้วบางทีก็จะเกิดอกุศลจิตเกิดกิเลสมาบอกตัวเองว่าทำไมต้องช่วย ทำไมต้องให้ ทำไมต้องอภัย มันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจนกระทั่งรสชาติของการให้อภัยรสชาติของการไม่เบียดเบียนกันรสชาติของการมีแก่ใจอยากช่วยจริงๆเนี่ยนะมันมาปรากฏชัด พอมีมีรสชาติของความสุขที่เกิดจากความเมตตาและกรุณาปรากฏชัดคุณจะไม่มีคำถามอะไรอื่นอีกว่าทำไมต้องช่วยว่าทำไมต้องกรุณาทำไมต้องให้อภัยนะครับก็มันจะได้มีความสุขไงมันจะได้มีอาการไม่กระสับกระส่ายไม่กระวนกระวายไงแล้วก็ตอบตัวเองได้ไงว่าถ้าต้องตายเดี๋ยวนี้ใจคุณจะสงบหรือว่ากระวนกระวาย กระแสของความกรุณานะครับเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะ นั่งหลังพิงสบายๆเหมือนเมื่อครู่นี้เลยนะครับแล้ว แทนที่จะไปตั้งใจว่าเราจะไปคิดช่วยใครหรือว่าอะไรยังไงที่มันจะต้องหลอกตัวเองเนี่ยนะ เราเริ่มต้นนับหนึ่งกันตรงที่ว่าคำถามตัวเองเหมือนกับเหมือนเดิมเลยนะเท้าของเราวางราบอยู่กับพื้นเนี่ยมันอยู่ในอาการสบายผ่อนพักหรือว่ากล้ามเนื้อมันยังทำงานอยู่นะถ้ากล้ามเนื้อมันยังมีอาการที่จะเป็นไปเพื่อความงองุ้มหรือว่าเป็นไปเพื่อความเกร็งแม้แต่นิดเดียวก็ให้คลายออกซะและในอาการคลายออกถามตัวเองว่าฝ่ามือที่วางอยู่บนหน้าตักนะมีอาการวางราบสบาย ผ่อนคลายเท่ากับฝ่าเท้าหรือเปล่าถ้ามีอาการวางราบสบายผ่อนคลายเท่ากับฝ่าเท้าคุณจะเกิดความรู้สึกสบายครึ่งตัวขึ้นมาทันที หลังจากนั้นก็สำรวจดูนะครับทั้งใบหน้าของคุณส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวหรอกบางทีคุณขมวดคิ้วอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ก็ขมวดขึ้นมาเป็นพักๆด้วยอาการไม่รู้สตินะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าคุณมีสติอยู่ขณะนี้มีความสบายที่ฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วนะลองสำรวจเข้าไปว่าทั่วทั้งทั่วทั้งใบหน้าเนี่ยมีตรงใดตรงหนึ่งที่มันขมวดอยู่ไหมมันมีอาการตึงอยู่ไหมมันมีอาการเกร็งอยู่ไหมถ้าหากมันผ่อนพักผ่อนคลายสบายทั่วทั้งใบหน้าแล้วคุณจะรู้สึกสบายทั้งตัวขึ้นมาทันที ในอาการสบายทั้งตัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะขอให้นึกถึงว่า ล่าสุด คุณไปช่วยใคร มันมีอาการเต็มใจอยากช่วยขึ้นมาก่อนนะแล้วก็อย่างเช่น ช่วยให้ คนที่เขามีความรู้สึกเป็นทุกข์นะไปพูดปลอบใจเขาให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นหรือว่าพาพ่อแม่ไปเที่ยวหรือว่า ไปใส่บาตรพระอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอาการ เอากายเอาใจของเราเนี่ยไปช่วยคนอื่นให้เขาสบายขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้นึกให้ออกถ้าคุณนึกออกจริงๆมันจะปรากฏความรู้สึกเป็นสุขมีความสมนัตมีความยินดีมีความปลาบปลื้มขึ้นมาพร้อมๆกัน เพราะตอนที่คนเราเต็มใจช่วยจริงๆแล้วก็ช่วยสำเร็จเนี่ยนะมันไม่มีใครไม่ปลื้ม อาการปลื้มอาการสมนัตของใจในขณะนั้นแหละที่เรียกว่ากุศลจิตตรงนั้นแหละที่เรียกว่าบุญ มันจะมีน้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อยก็ขึ้นอยู่กับแรงของปิติแรงของความอิ่มใจกำลังของความอิ่มใจนะที่มันเกิดขึ้นปรากฏชัด ให้เห็นในขณะ ที่คุณนึกออกนั่นแหละ ลักษณะของบุญที่คุณหน่วงเข้ามาไว้ในใจในขณะนี้นะ ไม่ต้องไปคิดอุทิศให้กับคนที่เขาล่วงลับไปแล้วแต่ว่าคุณลองนึกดูนะครับว่า คุณนั่งอยู่ตรงนี้อยู่กับคนอีกหลายสิบคน เป็นร้อยคนในห้องนะ คุณปรารถนาอยากจะให้ความสุขความยินดีความปลาบปลื้มความสมนัตในขณะนี้ที่นึกถึงบุญได้ออกเนี่ยนะจงได้แก่คนที่นั่งอยู่ร่วมกับคุณในห้องนี้ห้องเดียวกัน